จะเครื่องนี้ เครื่องนี้ เครื่องนี้ หรือเครื่องนี้ ทั้งหมดนี้คือเครื่อง M นะครับ Baby M M แท้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูguideline วิธีการเล่นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะเล่นรถ M อยากสัมผัสประสบการณ์รถ M กัน ไปหาคำตอบกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับเพื่อนๆ คลิปแรกเราก็จะพูดถึงในมุมมองของการเล่นรถ BMW คราวนี้ก็มาเจาะลึก จริงๆ มันมีเพื่อนๆ ขอไปในคลิปที่ผมรีวิวเจ้าน้อง M3 คันนี้ไปแล้วนะครับว่าในประเด็นเรื่องรถย้าย วันนี้ผมจะรวมประเด็นเลยแล้วกันนะฮะระหว่างเรื่องรถย้ายกับรถ M แท้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับข้างหลังนี้มันจะมีคันแรกนะครับM340i G20 แล้วก็ M3 F80 มาถึง M850i แล้วก็ M5 นั่นเองนะครับ ผมต้องแบ่งประเด็นอย่างนี้ จริงๆ รถในตระกูล M อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะมันมี M เดียวนั่นแหละก็คือ M2 3 4 5 ไล่ไปนะ เมื่อก่อนในรหัส F อ่ะยังไม่ได้เอา 40i รวมเข้าไปในคำว่า M นะครับ แต่พอมาเป็นรหัส G ปุ๊บก็จะมี M340i แล้วก็ M850i ตัวนี้ ซึ่งผมต้องบอกงี้ว่า ในต่างประเทศให้คำจำกัดความรถในตระกูล M340i M50i M850i M550i อะไรเงี้ยว่าเป็น Baby M นะครับ หลักๆของรถ M กับ Baby M ในตระกูล G อ่ะมันก็ต่างกันเยอะ ถ้าเป็น Baby M นะ Mechanic นะครับ รถมันจะเหมือนแค่เอา base ตัวถังซีรีส์3พวกแชสซีหรือว่า subframe อะไรเงี้ยมันจะยังใช้ของซีรีส์3อยู่ แล้วก็แค่ยัดเครื่องแรงๆเข้าไปอย่าง M340i เนี่ยเพื่อนๆจะเห็น base ว่ามันหน้าตาเหมือนกับ G20 ทั่วไปนะ หน้าตาจริงๆ ไม่ใช่ประเด็นหรือว่าใจความสำคัญของรถหรอกแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปดูใต้ท้องพวก subframe จุดยึด mounting point ของตัวคานทั้งในรถนอกรถอะไรเงี้ยก็จะยังเป็นของซีรีส์3แต่มันก็หนึบ stiff ขับมันแล้วแหละ แต่คราวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ Beyond ขึ้นไปอีก BMW ก็มีตัวเลือกให้นะครับว่าเป็นรถ M แท้ๆเลย เขาจะใช้คำนำหน้าแค่คำว่า M3 M4 M2 อะไรเงี้ยจะไม่มีรหัสต่อท้าย 40i 50i 60i อย่างเงี้ยครับก็จะไม่มีนะ อันนั้นก็เรื่องความแตกต่างระหว่างเรื่อง M Baby M รถ M คืออะไร Back ไป basic กว่านั้น รถ M คืออะไร ผมก็ต้องบอกว่ามันก็คือรถปกติทั่วไปเนี่ยที่เพื่อนๆจะเห็นดีไซน์ layout ข้างนอกนะครับ language design มาจากพวกซีรีส์3 4 5 ปกตินะครับ แต่ว่าแค่อยากจะได้ความมัน DNA ความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ BMW ก็เลยมีoption ให้เพื่อนๆเลือก ในที่นี้เพื่อนๆอาจจะดูภายนอกอะไรเงี้ย มันก็ดูเหมือนพวกซีรีส์3ปกติ ซีรีส์5ปกตินะครับ แต่ว่าหลายๆอย่างผมบอกว่าหลาย ๆ อย่างมันถูกทำให้รถเนี่ยเหมาะกับการขับแบบในอารมณ์ที่ดุดันกว่าครับเหมาะกับว่าง่ายๆนะครับเป็นรถบ้านที่อยากไปลงสนามเนี่ยมันตอบโจทย์เลย ทีนี้ปกติทำได้ไหมคือจริงๆเพื่อนๆจะเอารถอะไรไปลงสนามมันก็ลงได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าถ้าอยากได้สไตล์แบบที่แบบมอเตอร์สปอร์ต ก็อันนี้ครับคือ DNA จากสนามแข่งลงมาอยู่ในรถบ้านที่ให้เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้นั่นเองอันนี้แบบ basic สุดๆเลยนะผมพูดถึงคราวนี้มาถึงเรื่องความแตกต่างของเครื่องยนต์แล้วกันว่าในตระกูล Baby M กับ M นะครับจริงๆมันก็เทียบกันเป๊ะๆไม่ได้ผมบอกงี้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็น gen ใหม่นะครับแล้วก็อันนี้เป็น gen เก่าคือถ้า gen ใหม่กว่านี้จะเป็นพวก M3 จมูกโตนะครับ แต่ว่าเครื่องมันก็ถูก develop มาจากเครื่องนี้นั่นแหละผมพูดแบบ เอารวบรัดอะไรกันเครื่อง M3 F80 มันจะเป็นเครื่อง 3.0 ลิตร M340i ก็เป็น 3.0 ลิตรแต่ความแตกต่างของมันหลักๆคือเรื่องเทอร์โบนั่นเองนะครับว่าเทอร์โบของเครื่องตระกูล S55 ใน M3 F80 กับ S58 ที่อยู่ใน M3 G80 มันจะเป็นเครื่องตระกูล2เทอร์โบมีเทอร์โบ2ลูกเพื่อนๆจะเห็นเทอร์โบ inlet จะเข้าซ้ายขวานะครับเข้าห้องเผาไหม้แยกกันนะครับ boost มันก็จะติดแล้วก็แป๊ดแล้วก็ boost มาไวอะไรเงี้ยความ reliable ผมว่าเครื่อง B58 เป็นเครื่องที่โอเคถ้าในความคิดผมนะจาก research เพราะว่าคันนี้มันก็ใหม่มากก็ถามผมประสบการณ์กับการพังอะไรยิ่งตอบยากเลยเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็มันเป็นรถศูนย์มันไม่ต้องแบบไป maintenance อะไรแล้วก็ยังไม่ได้แต่งอะไร ไปเลยสักนิดหนึ่งนะครับก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรส่วนเครื่อง S55 นะผมต้องบอกว่าปัญหามันน้อยมากน้อยจริงๆนะครับหลักๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องตอนนี้ยังไม่มีนะครับมาแต่ผมขับไม่เยอะไง ขับตอนประมาณ10,000โลตอนนี้ก็50,000โลก็ไม่ได้เยอะอะไรมันยังไม่มีปัญหาหลักๆน่าจะเป็นเรื่องอื่นน่าจะพวกแบบ เบ้าโช้คนะครับที่ต้องเปลี่ยนเพราะมันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับหรือว่าเรื่องเครื่องไม่มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามอายุนะครับเปลี่ยนยางแท่นเครื่องก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมว่ามันไม่ได้ maintenance อะไรแพงนะครับต่างกันกับนี่ผมต้องบอกว่าเครื่อง S63 จริงๆ2คันนี้เครื่องมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าใน BMW จะเรียกเครื่องในตระกูล 50i ว่า N63 นะครับกับ S63 structure มันแบบโครงเครื่องเลยมันเหมือนกันแต่ว่าความแตกต่างก็พวกแบบ cooling system นะครับพวกอินเตอร์หน้าบน top mount นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในเทอมเทคนิคมันจะมีแตกต่างกันไม่เยอะเท่ากับนี่นะครับเครื่อง S55 กับเครื่อง B58 จะแตกต่างกันไม่เยอะเท่านี้นะครับแบบ layout อะไรมันใช้ร่วมกันไม่ได้อันนี้ยังแบบสามารถอยากจะเอาของแต่งใช่ไหมจะไปเอา cooling system นะครับหม้อน้ำหน้ามาแปลงใส่คันนี้ใส่ได้นะครับหรือว่าจะเอาแบบ top mount บนนั้นมาแปลงใส่คันนี้ก็แปลงได้ยังพอแปลงได้อยู่แต่อันเนี้ย 2 คันนี้ทำอะไรร่วมกันไม่ได้เลยเพราะว่าพื้นฐานเครื่องมันคนละรหัสกันเลยแล้วก็เป็นเครื่องที่มี2เทอร์โบ 4.4 ลิตร V8 เหมือนกันแต่ว่าอาการประจำเครื่องพวก N หรือว่า S63 เนี่ยจะมีหลักๆนะครับคือหลอดแบริ่งไอชาร์ปมันจะเริ่มไหม้หรือละลายช่วงประมาณ 6-7 หมื่นโลอันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูว่า ควรจะเปลี่ยน 5-6 หมื่นโลควรจะทำได้แล้วคันนี้ก็ทำชุดใหญ่ไปนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นทุกคันนะจะในตระกูล LCI หรือ PLCI ของเครื่อง S63 บางคันก็ปั๊มน้ำนะครับถ้า PLCI จะเป็นเรื่องปั๊มน้ำนะครับก็เปลี่ยนปั๊มน้ำไปราคา 20,000 กว่าบาทผมลืมบอกว่าถ้าทำหลอดแบริ่งเพื่อนๆเตรียมเงินไว้นะถ้าจะซื้อ M5 ถ้ามันแบบ 5-6 หมื่นโลแล้วไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนมาหรือยังต้องรื้อเครื่องเปลี่ยนก็ประมาณ 6-8 หมื่นบาท ส่วนปั๊มน้ำปั๊มใหญ่นะครับก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทไม่รวมค่าแรงนะครับหลักๆอาการประจำเครื่องมีประมาณนี้ยกเว้นว่าแบบใช้ไปเยอะมากก็ overhaul เครื่องอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าทำเท่าอาการที่ทำได้หลักๆมันน่าจะมีเรื่องนี้เราก็ทั่วไปเลยครับถ้ารถมันไมล์เยอะก็ต้องเปลี่ยนยางแท่นเครื่อง เปลี่ยนซีลท่อไอเสียอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติของทุกเครื่องยนต์อันนี้ก็พูดเผื่อไว้นิดหนึ่งถ้าดูแลตามสภาพทุกหมื่นโลเงี้ยก็เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องปกตินะครับผ้าเบรกก็อาจจะแพงกว่าเพราะว่า M5 มันเป็นเบรก6 pot นะครับผ้าเบรกก็เตรียมเงินไว้ราวๆ 10,000แล้วแต่แบรนด์ที่เพื่อนๆเลือกเลยจานเบรกก็แพงด้วยนะครับประมาณจาน คู่หนึ่งก็ประมาณ 5-6 หมื่นถ้าเป็นของใหม่นะครับผ้าเบรก เปลี่ยนบ่อยผมว่าได้เปลี่ยนบ่อยเพราะรถมันแรงขับสนุกแล้วก็อาจจะมีอารมณ์แบบตอนแรกเราขับรถบ้านเราอาจจะไม่ได้อยากเอารถไปลง track มันขับไม่มันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆได้ขับรถพวกนี้ผมว่าเพื่อนๆจะ enjoy เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารถมันแรงมากแล้วมันเป็นรถขับหลังมัน เอา ไม่อยู่มันเอาลำบากมากผมต้องบอกว่าแบบอันตรายมากนะครับในตระกูล M5 กับ M3 เนี่ยแม้ว่าล้อมันจะใหญ่นะครับใหญ่เกือบฟุตนะครับรหัสขนาดยาง 295305 อะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆกดเต็มปึ้งเลยนะครับ จนถึงแบบ170 180จากศูนย์เนี่ยมันยัง traction มันยังกระพริบทำงานส่วนเพื่อนๆถ้าปิดนะครับก็เรียบร้อยผมบอกเลย 1,000,000% นะครับ หมุนแน่นอนหมุนผมหมุนไปหลายรอบแบบหมุนเป็น10รอบแล้วรู้อาการรถดีมากเลยเพราะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นปีศาจอะไรสักอย่างที่อยากจะเรียนรู้กับมันแล้วก็เอารถเนี่ยไปลองขับในสนามดูซึ่งในสนามปลอดภัยกว่าแล้วมันเป็นรถที่เพื่อนๆจะขับแล้วมันเท่มากถ้าควบคุมมันได้นะครับ ก็มันจะท้ายกวาดสวยๆนั่นเองนะแล้วก็ <laughs> นอกเหนือจากนั้นนะครับมันก็มีเคสนู้นเคสนี้ที่ผมเห็นว่าแบบอาการมันไม่เหมือนกันเลยอันนี้น่าจะอยู่ที่ลักษณะนิสัยการขับขี่นะเพราะว่าพอขับ M3 เงี้ยก็จะรู้จักเพื่อนๆที่ขับ M3 รู้จักเยอะมากนะแบบเป็น10คันแบบรู้จักกันเองอยู่ๆก็แบบขับรถรุ่นเดียวกันก็มารู้จักกันเพราะว่าในไทยมันก็มีคนขับไม่ค่อยเยอะอาการไม่เหมือนกันเลยบางคนขับแล้วอยู่ๆเพลาขาดแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือชนผมก็ชนเหมือนกัน <laughs> ก็คือมันเป็นรถขับหลังที่มันชนง่ายมากมันอันตรายมากนะวันนี้ต้องแบบเตือนเพื่อนๆไว้ดีๆไม่เหมือนกับขับคันนี้นะมันคนละ feeling กันเลยนะครับในแง่ความดิบความอันตราย handling ช่วงล่างมันไม่เหมือนกันเลย M340i มันยังเป็นรถซีรีส์3ที่โช้คนุ่มที่เป็นรถแรงและโช้คนุ่มอันนี้มันจะแบบออกดิบไปเลยแต่มันขับทุกวันได้นะเพื่อนๆแต่ถ้าให้มา compare กันไอ้นี่มันขับสบายกว่ามันปลอดภัยกว่าเพราะมันขับ4เนี่ยประเด็นหลักๆนะครับกลับมาที่เรื่องอาการเพลาขาดเกียร์รูดนะครับที่เห็นเกียร์รูดก็มี ปิด traction แล้วก็กดยับเลยนะครับล้อก็ฟรีแบบฟรี จนเกียร์มันร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็คลัตช์รูดก็มีนะครับมันอยู่ที่ลักษณะการขับขี่แล้วบางคนก็ drift เยอะเกินแล้วปล่อยรถ roll back นะครับ roll back ถอยมาก็ไอเกียร์แตกอะไรเงี้ยมันก็มีอาการแบบนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ารถปกติทั่วไปเป็นเกียร์ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยน DCT มือหนึ่งอยู่ประมาณ 7-8 แสนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือ2ก็หาดูก็ 2-3 แสนมีก็แพงอยู่ดีนะครับเพราะว่าในไทยมันไม่มีคนขับมันไม่สามารถหามือ2ได้เหมือนพวกเกียร์ ZF แบบในตระกูลรถซีรีส์3ว่าไปดูเชียงกงอะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยน short block มาถูกราคาถูกเพราะคนขับเยอะมือ2ก็จะเยอะตามไปด้วยอันนี้แบบหาไม่ได้เพื่อนๆต้องแบบตัดหัวตัดจากญี่ปุ่นจากอังกฤษจาก มาเลสิงคโปร์อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมขับมันค่อนข้าง safe นะยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นถ้าจากส่วนตัวผมนะครับคราวนี้มันจะมี choice หนึ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนแบบ inbox เข้ามาถามผมใน Instagram นะครับเห็นขับ M3 M1 เลือกคันไหนดีงบมันใกล้กันเลยใกล้กันมากเลยนะครับ M3 ผมก็บอกว่าราคาแข็งพอสมควรเหมือนกันเพราะผมซื้อมาประมาณเกือบ3ล้านประมาณ 27 28 แต่งไปพอสมควรเหมือนกันตอนนี้ในตลาดเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันยัง 27 28 อยู่นะครับขับมา3ปีแล้วแต่ผมก็จะไปขาดทุนเรื่องชุดแต่งแทนนะครับเพราะแต่งไปเยอะพอสมควรเป็นล้านนะ แต่ถอดชุดแต่งก็อาจจะราคา drop ลงมาหน่อยเหลือ2.5 ล้านอะไรเงี้ยแต่ในตลาดแบบชุดแต่งเต็มๆจะเห็นเลย2.7 ล้านมันเป็นรถที่เปลี่ยนมือแล้วไม่ค่อยขาดทุนเอา M340i หรือว่า M3 ดีราคามันใกล้ๆกันเลย M340i ตอนนี้ก็ราคาร่วงมาอยู่ประมาณ 26 2.7 นะครับในราคาตลาดมือ2มันเป็นโจทย์ที่วัยรุ่นแบบถามมาหลายคนนะครับไม่แน่ใจยังไม่มี feel อาจจะเคยลองขับ M340i ที่ศูนย์หาขับได้แต่ M3 ไม่เคยขับเลย ไม่รู้ไปหาลองที่ไหนด้วยเพราะมันไม่ใช่รถศูนย์คือถ้าถามคำถามเนี้ยผมก็คิดว่าปัจจัยของการเลือกซื้อรถหรือว่าความอยากได้ของเรามันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับต้องแบบขอข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าแบบเป็นคนขับรถสไตล์ไหนสองคันนี้มันมี character ต่างกันที่ชัดเจนนะครับถ้าเป็นสไตล์ดิบๆอยากขับรถแบบ ดิบเถื่อนนะ คือมันไม่ได้ดิบเถื่อนแบบรถแต่งรถญี่ปุ่นแบบนั้นนะครับผมต้องบอกอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นรถยุโรปที่ขับสบายได้แล้วก็ดิบได้มันจะไม่แบบสับเกียร์ว่านว่านแบบมันขับรอบต่ำได้มันขับใช้งานชีวิตประจำวันได้แต่ถ้าเทียบกันในตระกูลยุโรปอ่ะผมจะให้ M3 F80 เนี่ยมันดิบกว่า M340i ประมาณนี้แล้วกันเผื่อเพื่อนๆจะแบบพอนึกภาพออกอะไรอย่างนี้นะครับถ้าชอบรถดิบชอบความปึงปังของเกียร์ DCT กับความอันตรายที่จะเกิดได้กับเพื่อนๆในชีวิตนะครับแล้วก็ความ swag ขับ M แท้ๆเพื่อนๆก็น่าจะพอ get ว่ามันแบบ เท่อะไรเงี้ยก็แนะนำ M3 หลักๆคือเรื่องนี้เลยกับอย่างสุดท้ายเลยคือเงินในกระเป๋าราคารถมันเท่ากันก็จริงแต่อย่าลืมว่าเวลาเพื่อนๆจะ maintenance อะไรต่อให้มันไม่ได้เยอะมากเพื่อนๆก็ต้องจ่ายอยู่ดีแล้วมันอาจจะมีอุบัติเหตุมากกว่าที่ผมพูดเพราะว่าเคสผมไม่ได้เจอเรื่องอุบัติเหตุพวกนั้นก็เลยยังตอบไม่ได้ว่ามันแพงกว่านี้ขนาดไหนกับคนที่ขับไปแบบแสนกว่าโลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเกียร์ DCT ผมบอกว่า อารมณ์ของ DCT มันคือ รอบต่ำเกียร์ต่ำมันจะมีความแบบปึงปังนะครับมันจะมีความกระชากกระตุกแต่พอเป็น M340i ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันถ้าแนะนำนะครับเพราะว่า1นะ BSI อย่างน้อยเพื่อนๆเลือกมือ2มันก็ยังมี BSI อยู่อย่างน้อยก็ 2-3 ปีขับไปได้ 2-3 ปีนี้ไม่ต้องไปเครียดกับมันนะครับ2คือเครื่องมันถูกจูนหรือ set up มาแบบ ใช้งานง่ายเกียร์ ZF เงียบมากแม้ว่าจะมีแบบ Limited Slip Differential ของ M340i ผมลองแล้วถ้าเข้าเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าอะไรเงี้ยจะเห็นผลก็คือเกียร์มันจะมีการกระชากนิดๆนะครับแต่ M3 กระชากเยอะเลยต้องว่าอย่างนี้นะช่วงล่างผมคิดว่าอย่างน้อยเพื่อนๆไปเปลี่ยนโช้คอยากได้ feeling ช่วงล่างที่มัน work มันทำได้ไม่ว่าจะเป็น M3 หรือ M340i แต่ว่าแชสซีแม้ว่าจะเป็นรถย้าย ผมไปลองหาข้อมูลไม่มีใครบอกว่าจุด arc มันแตกต่างกันไหมแต่หลักๆที่ต่างเลยคือ subframe นั่นเองนะครับ subframe จุดยึดที่มันมีจุดยึดที่เยอะกว่าเยอะนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ง่ายๆเลยไอ้ค้ำคาร์บอนข้างหน้าเนี่ยก็1จุดแล้วนะครับข้างหลังเครื่องถ้าแบบแกะแผ่นหน้าก็มีอีก1จุดใต้ท้องก็มี 3-4 จุด มันทำให้ตัวถังมัน stiff หนึบเวลาเบรกไอ้คาร์บอนเนี่ยมันทำให้เบรกแล้วเบรกหน้ามันจิ้มนะครับมันคือการทำให้มันเบรกแบบเป็นก้อนอะไรเงี้ยมันคือการ set up ตัวถังมาที่ไม่เหมือนกัน ก็มี detail เล็กๆน้อยๆที่เยอะมากนะครับกับการทำให้ feeling ของการขับขี่ของ M3 กับ M340i เนี่ยมันแตกต่างกัน ก็ลองเลือกดูว่าถ้าอยากได้เทคโนโลยีใหม่มี Adaptive Cruise Control จอเป็นดิจิตอลแล้วจอกลางมีนู่นมีนี่ให้ครบถ้วนลำโพง Harman Kardon อะไรใช้งานสบายมีซันรูฟไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ก็ช่วงล่างใช้งานสบายก็เป็น M340i แต่ถ้าอยากได้รถดิบๆก็ต้องเป็น M3 แต่ถ้าถามผมได้ลองขับ 2 คันแล้วถ้าเกิดให้ต้องขายสักคันหนึ่งจะขายคันไหนแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมอาจจะ M340i ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่คือได้ขับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ดีต้องบอกงี้นะครับผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีคราบซีรีส์3บางๆใน 330e ก็อารมณ์นี้อะไรเงี้ยก็ ยกเว้นแค่เครื่องเองกับเกียร์ก็เลยคิดว่า M3 น่าจะเป็นคันหนึ่งที่อยู่ไปได้ยาวนะครับมาต่อกันที่ประเด็นต่อไปคือรถย้ายกับรถแท้ต่างกันยังไงถ้าย้ายครบ ซึ่งส่วนใหญ่มันย้ายครบอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรที่ย้ายไม่ครบอะย้ายไม่ครบในที่นี้คือแบบลืมใส่ subframe ใต้ท้องมาหรอ มันก็อาจจะมีก็ได้นะเพื่อนๆแต่ถ้าย้ายมาครบยังไงผมรู้เลยว่า feeling มันต่างกันไม่เกิน 10% แบบไม่รู้สึกนะครับยกเว้นว่าเม็ดอาร์คของตัว ถัง spot ตัวถังอ่ะมันไม่เหมือนกันอันนั้นอ่ะผมไม่รู้ไม่มีข้อมูลหาดูไม่ได้เลยว่ามันต่างกันไหมนะครับแต่ว่า feeling มันแทบจะไม่ต่างเรื่อง feeling ตัดไปถ้าย้ายไม่ครบซึ่งย้ายไม่ครบก็มีในที่นี้คือแบบย้ายมาแบบกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กนะครับประกอบมาไม่ดีไม่ได้แบบเปลี่ยนกิ๊บล็อกหรือว่าใส่พวกโฟมยิงโฟมเข้าไปในประตูเนี่ยมันก็แก๊กแก๊กยางเก่าอะไรเงี้ยก็ถ้าย้ายครบจริงๆหัวตัดมาดีจริงๆเนี่ย มันขับดีแน่นอนคันนี้ผม happy มากเลยรถย้ายต้องดูแลรักษายังไงมีเรื่องไหนเป็นข้อ concern นะครับหลักๆนะฮะอย่างแรกเลยคือเรื่องประกันนั่นเองนะครับประกันภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับปกติเวลาเพื่อนๆทำประกันภัยเนี่ย การทำประกันมันจะอิงตามเลขตัวถังถ้าเพื่อนๆเอารถย้ายมาในเล่มยังไงมันก็จะเป็นซีรีส์3อยู่ทุนประกันที่จะคุ้มครองรถเนี่ยก็จะเป็นทุนประกันของซีรีส์3ซึ่งราคาค่าอะไหล่ถ้าเกิดมันอุบัติเหตุขึ้นมาหรือว่าชนขึ้นมาเนี่ยค่าอะไหล่มันแพงกว่าซีรีส์3แน่นอนนะครับกันชนหน้าเนี่ยนะครับมือ2ไม่มีหาไม่ได้นะครับ เอา part เทียบมาใส่กันไม่ได้ว่า fitment มันไม่เหมือนกันราคามือ2ก็แบบ 5-6 หมื่นไม่รวมทำสีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้อง ระวังไว้เปรียบเทียบกับพวกรถศูนย์เลยเล่มตรงตามประกันเขาก็จ่ายเต็มอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งอันนี้คือเรื่องแรกของรถย้ายนะครับที่เพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับ2คือถ้าย้ายเองเช็คว่าเขาเปลี่ยนกิ๊บล็อกเพราะมันจะมีเสียงเอียดอาร์ตก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยน่ารำคาญนะครับขับรถพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะมีเสียงอะไรพวกนั้นก็เช็คให้ดีนะครับเรื่องกิ๊บล็อกกับความไม่สมบูรณ์อันนี้ผมว่ามันควบคุมได้แต่ควบคุมไม่ได้คือเรื่องประกันเพื่อนๆไม่สามารถให้ประกันมาครอบคลุมซีรีส์3ให้ cover ค่าอะไรแบบ M3 อันนี้มันควบคุมไม่ได้ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องหลักๆที่เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจที่สุดกับเพื่อนๆที่จะเล่นอาจจะต้องเสียเงินเยอะกว่าทั้งแบบอุบัติเหตุมันไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้เหมือนกัน จะเล่นรถแท้หรือรถย้ายดีเนี่ยน่าจะมีแค่เรื่องประกัน ส่วนตัวเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าผม happy กับรถย้ายมาก มันอาจจะเพราะด้วยค่าใช้จ่ายที่มันถูก overall สุดท้ายรวมมาแล้วมันก็ถูกเช่นแบบ M3 รถแท้ 4 ล้าน รถย้าย2ล้าน5ต่างกันล้าน5ใช่ไหมเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมขับรถคันนี้มันขึ้น เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูก หมายถึงราคารถมันถูก ถ้ามันชนนู่นนี่นั่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเพราะแบบสามารถเหยียบมันๆกระทืบใน สนามได้ แต่บนถนนไม่แนะนำให้ไปกระทืบนะครับ ไปกระทืบในสนามได้แบบที่รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแบบเหมือนกับดูคลิปต่างประเทศเลย ต่างประเทศแม่งขับยังไงเพราะรถบ้านเขาถูกใช่ไหมครับเพื่อนๆ ผมก็รู้สึกว่าไอ้ขับ M3 2 ล้าน5กับ feeling มันไม่เหมือนกันเลยแม้เครื่องมันเหมือนกัน เด๊ะๆนะครับ ตัวถังเหมือนกันสปอร์ตนู่นนี่นั่นโป่ง wide body dimension มันเหมือนกัน อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว แต่ใครจะซื้อรถแท้ผมก็เชียร์เพราะว่า ก็อาจจะได้ความแบบตัดเรื่องความปวดหัวไปกับเรื่องย้ายมาไม่สมบูรณ์ก็แก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีประวัติ service ยิ่งเป็นรถศูนย์ BM Thailand เลยก็ตัดปัญหาไปเป็นรถเก็บขายต่อในเล่มมันลงเป็นรถแท้นะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกดีทางจิตใจ ก็ว่าไปเรื่องมันก็มีหลากหลายมุมมอง อันนี้ก็เป็นแชร์ส่วนหนึ่งของความรู้สึกกับรถย้าย แต่ไอ้850นี่ หนึ่งเลยที่ผมอยากได้นะครับ คือมันไม่มีรถย้ายแน่นอน เพราะตัวถัง 840D ไม่มีในประเทศไทยที่ BMW Thailand เอาเข้ามาทำตลาดนะครับ มีแต่เป็นรถ grey แล้วเอาราคามันใกล้เคียงกันคงไม่มีใครซื้อตัวถังนี้มาย้ายเครื่อง M8 ลงอะไรเงี้ยไม่มี ก็ยังไงมันก็ต้องจบที่รถ BMW Thailand นะครับ ราคาคันนี้แบบถ้าซื้อรถศูนย์ก็ 10 ล้านนะเพื่อนๆกับคันเนี้ย12 ล้านเงี้ยผมรู้สึกว่าขับราคาประมาณนั้นน่ะซื้อรถพวกแบบตัวถังที่มันดูแบบ stand out ออกมาจากลายปกติอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกคุ้มกว่านะครับ สุดท้ายนะครับ character ทั้งหมดนี้ที่ขับมาชอบคันไหนสุด ถ้าชอบที่สุดนะครับก็คงจะเป็น M3 F80 นั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยรู้สึกอินมากเลยกับรถขับหลังแม้ว่ามันจะอันตรายอะไร แต่มันดิบกว่า มันมีความแบบ aggressive เกียร์มันแบบตอบสนองเร็ว กระโชกโฮกฮากนะครับ แล้วคันไหนขับสบายสุด มันก็คงจะมีให้เลือก ซีรีส์ 5ดูเป็นชื่อที่ขับสบายใช่ไหม M340i ก็เป็นรถกึ่งสบายกึ่งสปอร์ตแต่ผมต้องบอกว่า 850i ขับสบายสุดนะครับ งงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆซีรีส์ 5ไม่ได้ติดโผอาจจะเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีเก่ามันเป็น M5 มันก็เลยอาจจะมีความดิบๆอยู่นะครับ ในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยน้ำหนักล้อตัวถังที่มันใหญ่มันอ้วนนะครับ แต่มันรู้สึกแบบ strong มันขับแล้วมันแบบ เหมือนอารมณ์แบบมั่นคงอะไรเงี้ย M850i กับขับสบายสุดทั้งๆที่รถมันแบนเตี้ยกว้างตอนแรกความรู้สึกแรกรู้สึกว่ามันต้องวงเลี้ยวใหญ่กว้างแน่เลยไอ้ M5 กับ M3 เนี่ยวงเลี้ยวมันกว้างมากนะครับเพื่อนๆ ผมกลับรถหน้าบ้านเนี่ยทุกวันเนี่ยรู้สึกเลยว่าขับ กลับทีเดียวไม่ได้ มันต้องถอยหลังก่อนทีหนึ่งแล้วก็กลับไปใหม่ วงเลี้ยวมันแบบ อารมณ์แบบรถกระบะใหญ่กว่าแบบวงเลี้ยวกว้างกว่ารถกระบะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะว่า ล้อมันใหญ่ proportion มันเหมือนกับพวกซีรีส์3ไหมแต่คิดว่าไม่เหมือนเพราะว่ามันวายกว่า ก็รู้สึกว่าขับยากกว่าแบบหลังๆมันต้องแบบเอียงซ้ายก่อนค่อยกลับรถอะไรเงี้ยคันนี้ ไม่ใช่เลยรู้สึกว่ามันคันใหญ่คันแบนกว่า M3 แต่ ขับง่ายขับสบายกว่าเพราะว่า เขาคงใส่ระบบเลี้ยว4ล้อมาล้อหลังมันจะเลี้ยว เพื่อนๆหักรถขวาล้อหลังมันจะออกซ้ายมันทำให้ วงเลี้ยวเนี่ยแคบกว่าเยอะนะครับแล้วก็ มันเป็นเจนใหม่ด้วยพวงมาลัยมันไร้น้ำหนักเลยแบบน้ำหนักมันเบามากขับง่ายสบายนุ่มแรงปลอดภัยเอาม้าลงพื้นได้เต็มมันจะเป็นรถที่แบบไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมันนะครับก็แบบขับไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดไม่ต้องรู้สึกว่าแบบควบคุมลำบากอะไรเงี้ยมันเป็นรถที่ขับง่ายมากอย่างพูดมาถึงตรงนี้แล้วผมพูดเผื่อไปในเรื่องของ M ตัวใหม่ด้วยแล้วกันมีโอกาสได้ลองแล้วนะครับพวก M3 M4 G80 G82 ที่มันเป็นรถกระจังหน้าฟันหนูนะครับตอนนี้ผมก็อยากได้นะอยากได้เพราะว่ามันมีระบบขับ4อันนี้คือ point คือรถที่มันแรงมากๆแล้วอะแรงแบบ 500-600 ม้า 700 ม้ามา standard ของเครื่อง S58 ในกระจังหน้าฟันหนูเนี่ยก็แบบ500 ม้าแล้ว มันทำต่อแบบ700 ม้าได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเทอร์โบนะครับ น้ำมัน E50 รู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นขับ4ก็ชอบแต่ว่าถ้าใครแบบเน้นขับรถไม่ต้องแรงเอา feeling ไว้ก่อนผมบอกเลยว่ามันแทบไม่ต่างกับ M340i มันจะสปอร์ตกว่าหน่อย ไม่หน่อยก็พอสมควรแต่มันไม่ดิบมันสปอร์ตกว่าลูกเล่นมันเยอะกว่า option มันเยอะกว่าแบบมี Diff Analyzer มีปรับโหมด Config Mode ได้ละเอียดกว่า M รุ่นเก่านะครับเกียร์ ZF smooth กว่าเอาม้าลงพื้นได้ดีในกรณีถ้าเป็นรถขับ2ขับ4ยังไงมันเอาลงดีอยู่แล้วขับ2เวลาเพื่อนๆออกแบบ traction control แบบ launch control ออกมันเอาม้าลงพื้นได้ดีกว่าคันนี้นะครับมันทำเกียร์ให้อารมณ์แบบ DCT นะครับแต่ว่าใน M Division พยายามจะให้มันเป็นมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็งงเหมือนกันทำไมไม่เอา DCT มาใส่แต่เหตุผลเดียวที่อยากซื้อเลยดีไซน์ ไม่ติดขับในประเทศไทยมันต้องไม่เหมือนใครไม่งั้นมันก็แบบซีรีส์3ธรรมดาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ก็เลยคิดว่าหลักๆเลยอยากได้ขับ4นะครับมันตรงเนี้ยแล้วมันเป็นขับ4ที่ปิด traction control ออกมาเป็นขับ2ได้ด้วยมันคือรถ1คันที่มี character 2อย่าง แต่ไอ้ปิด traction นั้นนะผมว่ามันเป็นขับ2ได้แค่ในสนามเพราะคงไม่มีใครกล้าปิด traction บนถนนจริงๆผมว่านะมันน่ากลัวเกินไปแต่สุดท้ายแล้วมันมีมาให้อะเพื่อนๆมันก็แบบ M340i ที่เปลี่ยนบุคลิกได้อะไรเงี้ยมันคือนิยามประมาณนั้นอยากได้มากนะครับก็อาจจะรอดูอนาคตอาจจะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันอาจจะมาจอดแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับออกนอกเรื่องไปไกลนะครับ กลับเข้ามาว่าโอเค feeling นะครับแนะนำการขับขี่เดี๋ยวผมรีวิวละเอียดแบบเรียงคันให้เพื่อนๆดูแบบทั้ง on road แล้วก็ on track นะครับมีรีวิว2คันนี้ไปแล้วแหละแต่ว่าเหลือ2คันนี้ยังไม่ได้ว่างทำรีวิวนะแต่จริงๆอยากรีวิวเทียบเลยแบบขับเทียบแล้วก็แบบพูดรายละเอียดให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งก็อยากรู้ข้อมูลอะไรพอดีว่าเผอิญบังเอิญนะครับว่ามีโอกาสได้ใช้เยอะมากๆด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ เขาส่งมาให้ test drive แต่อย่างใดนะแบบใช้เองล้วนๆนะครับเพราะว่ามันมีคำตอบอยู่ในคลิปแรกเพื่อนๆลองไปกดดูได้นะครับว่าแบบอยากรู้ประเด็นไหนความคุ้มค่าหรือว่าสไตล์การขับขี่ดีไซน์อะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันว่าหรือว่าคลิปนี้มันยังไม่ detail เกินไปเดี๋ยวผมจะเอา detail ไปใส่ใน รีวิวแยกของแต่ละรุ่นอีกทีหนึ่งก็ได้ด้วยนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆดูรายการ Drag Race แล้วอยากมาวิ่งกับคันไหนในนี้ก็ทักเข้ามาหาได้เหมือนกันนะครับผมทิ้งไลน์ไว้ให้อยากจะมาวิ่งกับ M อะไรเงี้ยมี AMG อยู่ก็ไม่ติดนะครับแพ้ไม่เป็นไรเน้น มิตรภาพนั่นเองครับข้ออ้างของคน <laughs> ที่จะแพ้โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเป็นกำลังใจให้ผมง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็จะดีมากเลยนะครับผมวันนี้ผมตั๋งคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ